อ้าว พี่น้อง มื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาหาปลา อยู่กรุงเทพฯ คือเก่าพี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศมาหาปลาอยู่ที่เทียนทะเล 21 พี่น้อง ทุกวันอาทิตย์ ห่างหายบ่ได้มาหลายอาทิตย์แล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็แหแรกกำลังเริ่ม เอา เอา เริ่ม เริ่มกันเลย แหแรกพี่น้อง
โอ้ย ตกลมอยู่วะ น้ำตื้นนะแม่
น้ำตื้นแต่ว่ามันลมบ่ เอา แหแรก แหแรกพี่น้อง แหแรกเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว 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 เอา ไผจะหมาน ไผจะหมาน เอา จัดไป มันหมานกัน แหแรก บ่อแรก เออ เอ้ย พุ้น พุ้น คักขนาด คักขนาด
กำลังมา
แหแรก แหแรก
ออกจากกำลัง
อ๋อ โต เอา เอา จัด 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 จัดก่อน แหแรก แหแรก ผู้ โอ้โธ่ พุ้น เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน มื้อนี้ฮะ แพ้เพิ่นน่ะ จัดไป จัดไป จัก 4-5 นาทีก่อน เอา พี่น้อง สบายดี สบายดี และสวัสดี พี่น้องหมดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์ บ้านนาพาเลาะ มื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง มาที่บ่อปลา จัดไป มันๆ กันทุกคน โอ้ เขาสะดุ้งเลย เขาย่อเลย ตัวใหญ่เลย ปลาจีนป่ะ ปลาจีนบุรี <laughs> ปลาจีนบุรีเลย เขาย่อ เอา หว่านถ่าเด้อ หาถ่าเด้อ
เฮ็ดใส่กันเด้อ
อะไร
เฮ็ดใส่กัน
เออ บ่ อันนี้เขาจะไปเก็บไว้ ของเขานี่ เดี๋ยวมาลงหาเรื่องนำกัน เอาบ่กระเดิดนี่
เอา
เนาะ กระเดิดใหญ่แฮง โอ้ ยังปลดบ่ได้แล้วบ่น่ะ แต่ปลาจีน มีแต่เซียนแหเต็มบ่อเลยพี่น้อง มันหมานกัน เยอะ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  ลมเด้เนาะ ลมเด้ บรรยากาศที่บ่อพี่น้อง หมานอีกแล้ว มีแต่ปลาจีนบ่ ปลาอีสบเนาะ
กระพง
โอ้ กระพง บ่อนี่มันน้ำตื้นอยู่เนาะ ไปเด้อครับเด้อ
ครับผม
<laughs> ลืมขาอันไม้กันสั่น ขากล้อง รีบมาพี่น้อง ตื่นแต่เช้าแต่ตี 5 พุ้น พอมาถึงเขาก็เปิด 8 โมงเช้าคือเก่า บ่อนี่เป็นบ่อ 900 บัตรละ 900 โอ้ อยู่นี่ฮ่มดีเนาะ ฮ่มดี มีฮ่มเลย สบายเลยอยู่นี่ อยู่หั่นผมมานั่งแดดอยู่หั่น อยู่ฮ่มดีเลย ไปหน่อยเด้อครับเด้อ บรรยากาศบ่อปลา บัตรละ 900 วันอาทิตย์ โอ้ ทั้งคน โอ้ แซวกันเลย โอ้ คึกคักพี่น้อง โอ้นบอกกับชุดยาวไปเลย ทั้งพูดเสียงโฮแซวเลย
ครับเป็นไง ได้ยังได้ยัง ได้ยังได้ยังได้กุ้งผมมาบ้างยัง ยังเลยเหรอ
เป็นไรกุ้งมีไหม กุ้งก็มีเนาะ โอ้กระโดดออกนี่ดิ โอ้มันเข้าพุ่มเข้าป่าแล้วไม่อันป่า ปลายังปลาจีนบ่ครับ
ปลาจีน
เออปลาจีนเนาะ
ปลาจีน
เลย ปลายังไหนอีสบบ่ ปลาอีสบ
ปลาจุก ตายตายตายเออปลาจุก
ตุบมาเลย
นาทีเนี่ย
เออ
มีเป้า
แมน เอาขึ้นมาเลย มาแล้วมาแล้ว เออ นั่นแหละ ปลายังนี่ชื่อมัน
ปลา สม
ปลาอีสบเนาะ ปลาอีสบ
จับไว้ ใส่อันนี้มันจอมมัน
ดีเลย อยู่นี่มันห่มดี โอ้ อันปลานั่น
เพราะว่าแม่นมันเอาไปนำ
ปลาแหถี่วัง
ไปถืกแหถี่เนาะ ไปเข้าแหถี่เลย
โอ้ บ่ทันได้เลย ตัวหนึ่ง
เด้ กุ้งก็ใหญ่เนาะ กุ้งก็ใหญ่อยู่ ตัวใหญ่เลยเนาะ
ปลาอีหยัง
ปลาอีหยังเกาะ
ปลานวลจันทร์มัน
อ๋อ ปลานวลจันทร์ มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง โอ้ ปลา มีแหบ่อยู่นี่ เออ มันเข้าแหแล้ว เออ แม่นแล้ว แหอยู่นี่ เข้าแล้ว เข้าแหแล้ว ตัวใหญ่เลยแหละ อยู่แห ได้กันทุกคน มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ใช่ครับ
ไปไหนเด้อครับเด้อ เป็นได้หมานบ่ พอได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่ พอได้อยู่ครับ
บรรยากาศเซียนแหเต็มบ่อเลย ไปได้หมานอยู่บ่
ไม่ได้
เอาพี่น้อง มาทางนี้ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อน ถ้าชื่นชอบ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำเด้อพี่น้อง จะได้มีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย